สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันแพทย์หญิงดวงทิพย์สุนทรเลขาตั้งใจจะมาอ่านหนังสือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในหมวดอิริยาบถบัพพะ ที่ท่านคุณลุงผู้การธงชัยแสงรัตน์ได้ทำการถอดเทป ออกมาจาก การแสดงธรรมบรรยายของท่านพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะ พระอาจารย์สมบัตินันทิโกท่านได้ทำการ สอนปริยัติธรรมให้กับชาวพุทธกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นระยะเวลาติดต่อกัน อย่างน้อย สี่ ปีนะคะ ประมาณ สี่ ปี แล้วทีนี้กลุ่ม เอ่อ ทาง ผู้ที่ทำการศึกษาพระไตรปิฎกที่ใช้ชื่อว่าทางกลุ่มล้านนาหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้น ก็ได้ทำการบันทึกเทป ตัดต่อเทปแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็มีการลงอยู่ในโลกโซเชียลมากมายนะคะ ถ้าสมมุติว่าผู้ฟังได้ search ชื่อของท่านพระอาจารย์สมบัตินันทิโกก็จะได้ยินได้ฟังพระธรรมของท่าน แต่ให้ทราบเลยนะคะว่าท่านแสดงธรรมเอาไว้อยู่แค่ประมาณหนึ่งเต็มๆนะคะ แต่อาจจะมีหลายท่านเอาไป รีรันใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นฟังไปฟังมาไม่ว่าจะฟังจากใครก็คือการแสดงธรรมของพระอาจารย์นั้นจะมีอยู่แค่รอบเดียวเท่านั้น ทีนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สี่ที่ดิฉันจะมาอ่าน หนังสือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ ในหมวดอิริยาบถบัพพะ ทั้งหมดนี้คือเป็นการสะสมอริยทรัพย์ โดยการฟังนะคะ เพราะว่าอริยทรัพย์นั้นมีเจ็ดอย่าง คือทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตัปปะ ทรัพย์คือปัญญานะคะ ทรัพย์คือศรัทธา ศีล สุตตะ หิริ โอตัปปะ จาคะ แล้วก็ปัญญาทั้งหมดเจ็ดอย่างนะคะ เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระธรรมนะคะ ที่เป็นพระธรรมตามคัมภีร์พระไตรปิฎกหรือคัมภีร์มาตรฐานต่างๆในพระพุทธศาสนา เป็นการสั่งสมอริยทรัพย์ของเราแล้วนะคะ โดยศรัทธาเราก็จะเพิ่มขึ้น เราได้มีการฟังพระธรรมอันเป็นสุตตะนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจมีปัญญาเพิ่มขึ้น ก็มีทรัพย์ในหมวดของปัญญาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ขณะที่ฟังธรรมไปศีลเราก็จะเจริญขึ้น เพราะว่าเราจะเริ่ม รู้จักบาป รู้จักบุญ หรือการให้ผลของบาปของบุญ ก็เป็นปัญญาขั้นที่เข้าใจเรื่องของกรรม ก็ทำให้ศีลเราดีขึ้น ทรัพย์ก็มากขึ้นนะคะ พอศีลดีขึ้นเสร็จรู้จักเรื่องของการทำดีให้ผลดี การทำชั่วให้ผลชั่ว เราก็จะมีปัญญาเข้าใจเรื่องของการสละทรัพย์ทำทานนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจว่าเป็นการสละความตระหนี่ที่เรายึดติดใน ทรัพย์สินสมบัติต่างๆนั้น ก็เป็นปัญญาด้วยนะคะ แล้วก็การให้ครั้งนั้นก็เรียกว่าเป็นจาคะ การจาคะก็เป็นอริยทรัพย์อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าให้ผลกลับมาเป็นสิ่งที่เราให้ไปนะคะ แล้วก็กลับมาให้เราได้มีกินมีใช้ในสังสารวัฏเพื่อการ เจริญไตรสิกขาจนกว่าจะเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทรัพย์เจ็ดอย่างนี้คือจึงเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เรามาสะสมทรัพย์เรื่องของการฟังต่อนะคะ ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น อิริยาบถบัพพะเป็นการ เป็นการ สงเคราะห์ลงในหมวดของ การเจริญวิปัสสนา หรือว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเพื่อออกจากวัฏฏะนะคะ ก็มาต่อที่หน้า ยี่สิบเก้า นะคะ หัวข้อว่า ปัญญาเป็นปัจจัยแก่อิริยาบถ ขณะเจริญสมถะและวิปัสสนาในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน โดยยกปัญญาขึ้นเป็นปัจจัยนั้น เรียกว่าอโมหะเหตุ หรือเรียกว่าวิมังสาธิปติ หรือเป็นปัญญินทรีย์และสัมมาทิฏฐิ ในอิริยาบถเดิน เช่น เดินจงกรม เจริญสมถะและวิปัสสนาก็ได้ หรือยืนก็เจริญสมถะและวิปัสสนาได้ นั่งก็เจริญสมถะและวิปัสสนาได้ นอนก็เจริญสมถะและวิปัสสนาได้ สรุปว่าเจริญกรรมฐานได้ทุกอิริยาบถ ในอรรถกถาอังคุตตรนิกายเอกนิบาตเล่ม สามสิบสอง หน้า เจ็ดสิบเจ็ด กล่าวว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินเจ็ดวัน ยืนเจ็ดวัน นั่งเจ็ดวัน นอนเจ็ดวัน สัปดาห์ที่สี่ บรรลุพระอรหันต์ เพราะท่านมีความเข้าใจในคำสอนเป็นอย่างดีมาแล้ว แต่คนทั่วไปที่ยังไม่รู้หลักการเจริญไตรสิกขา ยังไม่รู้ว่าจะบรรลุอะไร บรรลุอย่างไร แล้วจะไปเจริญแต่อิริยาบถโดยเลียนแบบภิกษุรูปนั้นบ้าง คงไม่เกิดประโยชน์แน่ ต่อไปขึ้นหมวดว่าชานะปัจจัย ชานะปัจจัยคือวิตก วิจาร ปีติ เวทนา เอกคตาเจตสิก พวกนี้ก็ทำจิตตัชรูปในการยืนเดินนั่งนอนเหมือนกัน ต่อไปมัคคปัจจัย มัคคปัจจัยคือเจตสิกเก้าประเภท ได้แก่ ปัญญา วิตก วีรตีสาม วิริยะ สติ เอกคตา และทิฏฐิเจตสิก เช่น ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นมัคคปัจจัย ให้ประพฤติอัฏฐกิลมัฏฐานุโยคทรมานร่างกายในอิริยาบถต่างๆ ดังฤาษีในอินเดีย มิจฉามรรคเหล่านี้ก็ทำจิตตชรูปในการยืนเดินนั่งนอนแบบทุกข์ทรมานได้ ต่อไปขึ้นหมวดว่า จิตสามสิบสองที่ทำให้เกิดอิริยาบถสี่ จิตที่ทำให้เกิดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนมีสามสิบสอง คือ มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง กามชวนะยี่สิบเก้า และอภิญญาจิตอีกสอง กามชวนะยี่สิบเก้า คือ อกุศลจิตสิบสอง หสิตุปาทจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปด มหากิริยาจิตแปด และอภิญญาจิตอีกสอง ได้แก่ รูปปัญจมฌานกุศลหนึ่ง รูปปัญจมฌานกิริยาอภิญญาจิตหนึ่ง ถ้าพูดถึงบุคคลทั่วไปที่ยืนเดินนั่งนอน จิตที่เป็นสมุฏฐานมี ยี่สิบเอ็ด คือ อกุศลจิตสิบสอง มหากุศลจิตแปด มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง และเจตสิกที่ประกอบกับจิตนั้นๆ แต่เน้นจิตที่ทำชวนกิจในมโนทวารวิถี เช่น โลภะมูลจิตเป็นสมุฏฐานให้ยืน เดิน นั่ง และนอน ต่อไปขึ้นหัวข้อว่าจิตอาศัยปัจจัย ทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนั้นสรุปได้ว่า จิตเป็นปัจจัยให้ยืนเดินนั่งนอน แต่ว่าจิตเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยปัจจัย ต่างๆ เช่น อารัมมณปัจจัย โดยมีรูป มีเสียง มีกลิ่น มีรส หรือมีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ ที่กล่าวถึงอยู่นี้เป็นกายานุปัสสนา คือการพิจารณากาย จึงยังไม่เน้นไปที่ตัวจิตมากนัก แต่ใช่ว่าจะไม่รู้เรื่องจิต เพราะจิตเป็นปัจจัยเป็นสมุฏฐานของรูป เพียงแต่เน้นไปที่รูป เนื่องจากบุคคลที่เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นบุคคลประเภทราคะจริต จึงเน้นไปที่การพิจารณารูปเป็นหลัก จะได้พิจารณารูปให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เพื่อกำจัดสุภวิปลาส หรือกำจัดความสำคัญที่คลาดเคลื่อน หรือเรียกว่าสัญญาวิปลาส ความคิดและความเห็นที่คลาดเคลื่อน จิตตวิปลาสและทิฏฐิวิปลาส ว่ากายนี้งาม โดยความเป็นจริงแล้วหางามไม่ โดยปกติทั่วไปสัตว์ทั้งหลายมีความติดข้องในอิริยาบถ เช่น เห็นว่าอิริยาบถของตนงาม เห็นการเดินของคนนั้นงามของคนนี้งาม เวลาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็ถ่ายภาพยนตร์หรือถ่ายวิดีโอมาด้วย เพื่อเก็บไว้ดูอิริยาบถของตนและของผู้อื่น หรือชอบไปดูอิริยาบถงามๆที่ถูกใจ ดูแล้วทำให้ชอบใจเพลิดเพลิน เช่น ชอบดูอิริยาบถของผู้แสดงเป็นนางแบบ หรือดูประกวดนางงามเป็นต้น แม้การละเล่นต่างๆที่อาศัยอิริยาบถที่วิจิตรพิสดารแปลกๆ ที่ทำให้สัตว์โลกเพลิดเพลินติดข้องในอิริยาบถนั้นๆ ความเพลิดเพลินในอิริยาบถสี่นี้แหละจะเป็นสมุทัยที่สร้างรูปขันธ์ ซึ่งเป็นทุกขสัจต่อไปอีกอย่างไม่มีสิ้นสุด มีผู้ถามว่า เพื่อสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไมท่านพระอรรถกถาจารย์ไม่ยกปัจจัยที่ทำให้เกิดอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนมาจำแนกให้หมด ตอบว่า เพราะว่าบัพพะนี้เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน จึงเน้นการพิจารณาธรรมประเภทรูปขันธ์ ส่วนธรรมที่เป็นตัวปัจจัยประเภทนามขันธ์ท่านกล่าวพอสังเขป ดังนั้นในเบื้องต้นท่านจึงไม่ยกมากล่าวทั้งหมด แต่กล่าวพอเป็นตัวอย่างเท่านั้น จิตที่เป็นปัจจัยของอิริยาบถสี่จะแสดงโดยละเอียดอีกครั้งในจิตตานุปัสสนา ซึ่งครั้งก่อนก็ได้กล่าวถึงบ้างแล้วว่า จิตบางอย่างเป็นอธิบดี จิตบางอย่างไม่เป็นอธิบดี จิตบางอย่างเป็นกุศล จิตบางอย่างเป็นอกุศล จิตเหล่านั้นล้วนเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปให้เกิดอิริยาบถได้ทั้งสิ้น พันเอกธงชัยกล่าวว่า เนื้อหาที่พระอาจารย์กล่าวมาแล้วพอสรุปได้ว่าทั้งตัวจิตและตัวสหชาตธรรมทั้งหมดที่เกิดร่วมกับจิตนั่นแหละ เป็นปัจจัยให้ยืนเดินนั่งนอน โดยเรียกชื่อเสียใหม่ตามหน้าที่ของธรรมนั้นๆ เช่น โลภะเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตก็เป็นเหตุปัจจัย ถ้าเป็นวิริยะเจตสิกก็เป็นวิริยาธิปติปัจจัย ถ้าพิจารณาโดยความเป็นใหญ่ก็เป็นวิริยินทรีย์ ซึ่งเป็นอินทรียปัจจัย พระอาจารย์ตอบว่าเจริญพร ต่อไปขึ้นหัวข้อ ชื่อหัวข้อว่า จิต เจตสิก เป็นปัจจัยแก่จิตตชรูป จิตและเจตสิกเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูป ที่ท่านเรียกว่าจิตตชรูป โดยไม่เรียกว่าเจตสิกชรูป เพราะจิตในฐานะเป็นประธานของสัมปยุตตธรรมทั้งหลาย เพราะว่าจิตนี้อย่างไรเสียก็เกิดโดยที่ไม่มีเจตสิกเกิดร่วมไม่ได้อยู่แล้ว แต่พูดในฐานะที่จิตเป็นประธาน ฉะนั้นถ้าพูดถึงจิต ก็เท่ากับได้พูดเจตสิกแล้ว ทั้งจิตและเจตสิกที่ทำชวนกิจ ย่อมเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปแน่นอน มีผู้ถามว่า จิตเป็นปัจจัยแก่จิตตชวายโยธาตุที่สามารถทำให้เกิดอิริยาบถ และแก่จิตตชรูปอย่างอื่นโดยปัจจัยอะไรบ้าง ตอบว่าได้แก่ปัจจัยต่อไปนี้คือ หนึ่ง สหชาตปัจจัย สอง สหชาตนิสยปัจจัย สาม สหชาตัตถิปัจจัย คือปัจจัยที่ยังมีอยู่แล้วก็เกิดพร้อมกันด้วยนะคะ สี่ สหชาตะอวิคตะปัจจัย คือปัจจัยที่เกิดร่วมกันพร้อมกันและยังไม่ปราดไป ห้า สหชาตะวิปยุตตปัจจัย คือปัจจัย เอ่อ ที่เกิดพร้อมกันกับปัจจยุบัน แต่ตัวหนึ่งเป็นนามธรรม ตัวหนึ่งเป็นรูปธรรม เขาเรียกว่า วิปยุตตปัจจัย คือหมายความว่าไม่ได้รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในเนื้อเดียวกันอย่างนั้นประมาณนั้นนะคะ หก สหชาตาธิปติปัจจัย หรือจิตตาธิปติ คือ ตัวจิตนั้นเป็นอธิปดีได้โดยความเป็นจิตตาธิปติปัจจัยนะคะ เจ็ด อาหารปัจจัย คือวิญญาณาหาร แปด อินทรียปัจจัย คือมนินทรีย์ เท่ากับมีแปดปัจจัย จิตไม่เป็นมัคคปัจจัย ไม่เป็นฌานปัจจัยแก่จิตตชรูป เพราะจิตไม่ใช่องค์ของมรรค ไม่ใช่องค์ของฌาน ส่วนเจตสิกเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูป ขอยกเอาปัญญาเจตสิกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ปัญญาเจตสิกนั้นเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปดังนี้ หนึ่ง สหชาตปัจจัย เพราะว่าจิตตชรูปเกิดพร้อมกับจิต ในจิตก็มีเจตสิกด้วยนะคะ ทีนี้พระอาจารย์เอาปัญญาเจตสิกมาเป็นตัวปัจจัย แก่ปัจจยุบันคือจิตตชรูปนะคะ หนึ่ง สหชาตปัจจัย เพราะเขาจะต้องเกิดพร้อมกันนะคะ จิตตชรูปจะเกิดพร้อมกับจิต และเจตสิก สอง สหชาตนิสยปัจจัย ก็คืออาศัยกันและกัน อาศัยซึ่งกันและกันทำให้อีกตัวหนึ่งปัจจยุบันมีกำลังขึ้นมาในการเกิดขึ้นนะคะ สาม สหชาตัตถิปัจจัย คือเกิดพร้อมกันด้วย แล้วก็ตัวปัจจัยยังตั้งอยู่ด้วยนะคะ สี่ สหชาตอวิคตะปัจจัย คือเกิดพร้อมและยังไม่ปราดไป ถ้าเกิดพร้อมกันก็ต้องไม่ปราดไปแล้วก็ต้องตั้งอยู่ แต่ว่าพระพุทธองค์ทรงตัดปัจจัยโดยความละเอียดนะคะ ถ้าคนเข้าใจเรียนด้วยความเข้าใจก็จะไม่งงค่ะ ข้อห้า สหชาตวิปยุตตปัจจัย เพราะว่าปัญญาเจตสิกเป็นนาม จิตตชรูปเป็นรูปขันธ์ ก็เลยเป็นวิปยุตกันนะคะ ไม่ได้กลืนรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน หก เหตุปัจจัย คืออโมหะเหตุ อโมหะเหตุหมายความว่าปัญญานะคะ หรือ หรือ ตัวปัญญาเจตสิก เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอโมหะเจตสิกนั่นเองนะคะ เจ็ด สหชาตาธิปติปัจจัย คือวิมังสาธิปติ วิมังสาแปลว่าปัญญา อธิปติปัจจัยจะแบ่งออกเป็นฉันทะจิต ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีสี่ตัวนะคะ ในอธิปติปัจจัย แปด อินทริยปัจจัย คือเป็นปัญญินทรีย์ เก้า มัคคปัจจัย คือสัมมาทิฏฐิ จิต ต่อไปขึ้นย่อหน้าใหม่นะคะ จิตเป็นได้ทั้งกุศล อกุศล อัพยากตะ อัพยากตะ แปลว่าสิ่งที่ไม่ใช่กุศลและก็ไม่ใช่อกุศลนะคะ หมายถึงจิตชาติกิริยา และตัวรูปรูปธรรมนะคะ แต่ในขณะนี้กล่าวถึงจิต ก็เลย เอ่อ ในหนังสือก็เลยเขียนว่า จิตเป็นได้ทั้งกุศล อกุศล อัพยากตะ ก็คือเป็นจิตชาติกิริยานั่นเองนะคะ เป็นวิญญาณขันธ์ ส่วนจิตตัชชะวายโยธาตุเป็นอัพยากตะ เป็นรูปขันธ์ ฉะนั้นกุศลจิตเป็นสมุฏฐาน เป็นปัจจัยให้เกิดรูปขันธ์ คือจิตตัชชะวายโยธาตุได้ อกุศลจิตก็เป็นสมุฏฐาน เป็นปัจจัยให้เกิดรูปขันธ์ คือจิตตัชชะวายโยธาตุได้ กิริยาอัพยากตะ คือมหากิริยาจิตแปด ของพระอรหันต์นะคะ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดรูปขันธ์ คือจิตตัชชะวายโยธาตุ เกี่ยวกับการยืนเดินนั่งนอนของพระอรหันต์ได้เช่นกัน จิตตชะวายโยธาตุอันเกิดจากจิตประเภทต่างๆดังกล่าวนี้ ล้วนทำให้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนได้ ต่อไปขึ้นหัวข้อว่า อิริยาบถอาศัย เวลาสถานที่ ขออภัยค่ะ ต่อไปขึ้นหัวข้อว่า อิริยาบถอาศัยเวลาสถานที่ และอัธยาศัย จิตที่เคยเกิดครั้งก่อนๆ เป็นปกตูปนิสยปัจจัย แก่จิตที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน จิตปัจจุบันก็เป็นสมุฏฐานของจิตตชะวายโยธาตุ อีกอย่างหนึ่งอารมณ์เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เพราะอารมณ์มีอิทธิพลต่ออิริยาบถเหล่านั้นทั้งหมด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์แต่ละอย่างเป็นอารมณปัจจัยทำให้จิตเกิดขึ้น ตัวจิตเองทำให้จิตตชวายโยธาตุเกิดขึ้น จิตตชวายโยธาตุทำให้อิริยาบถต่างๆเกิดขึ้น เงื่อนไขต่างๆยังต้องขึ้นอยู่กับกาลเวลา สถานที่ และอัธยาศัยดั้งเดิมของบุคคลนั้นๆอีกด้วย นี้เป็นธรรมที่ต้องนำมาวินิจฉัย เพื่อทำปริญญาให้รอบรู้จิตตชวายโยธาตุตรงตามความเป็นจริงทั้งหมด จึงจะชื่อว่ารอบรู้หรือรู้ทั่ว เป็นการรู้แบบปชานาติ ก็คลิปที่สี่ขอยุติเอาไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกฟ้าร้องก็ขอยุติคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นการทำปริญญากิจเรียกว่ายาตะปริญญาในเรื่องของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมวดอิริยาบถบัพพะ คือนำอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนนั้นมาทำธรรมวิจยะนะคะ ธรรมวิจัย ซึ่งจะเป็นการเจริญโพชฌงค์ในหมวดของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ด้วย ขณะที่เราเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ตามการฟังหรือการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สติก็เกิดขึ้น ก็เป็นการสะสมสติสัมโพชฌงค์ไปในตัวด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ฟังคลิปที่สี่จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ